What the hell about โอเควันดีวันนี้ ผมก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับ Sprunki แล้วใช่ไหมวะ ใช่ครับพี่ใครภาพ โอเค ซึ่งใช่ครับเหมือนเดิม ไม่มีอะไรทำ พูดจริงพูดจริงพูดจริงนะครับ มันไม่มีอะไรทำจริงๆนอกจากเล่นกันออก ใช่ ผมก็เลยคิดว่าจะมา บอกเกี่ยวกับประวัติ ประวัติประวัติ ประวัติสิทธิ์ ไม่ใช่ไม่ใช่วันนี้ผมจะมา เล่นเปียโนเช่นเคยนะครับ เพราะว่าบางเปียโนผมก็ไม่เออเคยเล่นแต่ว่าก็ยังไม่รู้ว่าต้องทำเพลงอะไรดี ใช่ไหม ใช่ โอเคเดี๋ยวไปทำกันเลยเดี๋ยวผมจะใส่เพลงเองนะครับ ผม เดี๋ยวผมจะข้ามไปตรงนั้นเลยเพลงก็จะประมาณนี้เลยที่ผมหามาได้ เอานี้ออกไปเลย เอออะไรต้องมี อะไรต้องมีอะไรต้องมี หาไม่เจอ เออ หมวกหมวกหมวกใช่ใช่ใช่ไม่ใช่หมวกดำนะหมวกปกติ ใครที่ยังไม่รู้ว่าโหลดยังไงไปดูช่องนี้ได้เลยของผมนะครับ โอเค ซึ่ง ถ้าใครยังไม่รู้ว่าโหลดยังไงก็มาดูช่องผมได้เลยนะครับจะมีคลิปคลิปหนึ่งที่ตอนท้ายผมจะมาสอนว่าโหลดใน Google ยังไงไม่ได้โหลดใน App Store ครับ เราสลับมั่ว โอเคจบเรื่อง ใช่ไหมไอ้บาทหลวง โอ้ไม่เอาเลยก็เอาบาทหลวงแหละ เสียงพูดปากก็มา เออฝาแฝดต้องมา เพื่อนกับฝาเพื่อนกับแฟนต้องมา เออ ที่ผมรู้แล้วจะทำอะไรดี อืมสีต่อไปสีอะไรดี เอาสีเขียว เป็นยังไงเรียวเรียงสีไปเลยแล้วนี่อะไร แล้วอะไรเนี่ย ตั้งชื่ออันตัว อะไรเนี่ย เฮ้ ไอคนนี้ มันคือคนนี้ใช่ไหมใช่คนนี้ไหม คนที่เอาผมถืออยู่เนี่ยเนี่ยถืออยู่เนี่ย ใช่ไหม ใช่มั้ง ไปดูอันต่อไปเลย โอเค ไอ้ยันแดงมันดูชั่วร้าย จะใส่ทำไมเนี่ย ทำไมมันยิ้มเหมือนกันเลยแล้วชั่วร้ายด้วย ทำไม ไอ้แบบมันดูชั่วร้ายจัง ใครเนี่ย เรย์เหรอ ไหนใครอ่ะ ปังกี้ใคร ผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกโอเคจบเรื่องเลยแล้วโอเคหมดเรื่องแล้ว ในเครื่องคุณมีหรือเปล่า ในเครื่องคุณน่ะที่ผมอัดคลิปเอาไว้อยู่เนี่ยมีไหมอ่ะ คือเป็นเส้นแบบนี้อ่ะเป็นเส้นสีแบบเนี้ย มีไหม คุณอ่ะ น่าจะไม่มีมั้ง ผมอาจจะเห็นเองแต่คนอื่นไม่เห็น เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว คิดไปเองปะ เดี๋ยว เมื่อกี้อะ อะไรอ่ะ เดี๋ยวขอดูอีกทีหน่อย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ตอนที่ผมเอา ไซมอนลงเหมือนมี เออ ตอนที่ผมเอาไซมอนลง เหมือนว่าไอ้คอมพิวเตอร์ไอ้ มิสเตอร์ฟันคอมพิวเตอร์ มันมีตัวมิสเตอร์ฟันคอมพิวเตอร์อีกตัว ที่เป็นร่างปกติอะ ใช่ไหมผมเห็นไม่ผมไม่ ผมไม่ผิดปะผมลองออกไปดูว่าเกม นี้ ใช่ไหม ใช่ ใช่ใช่ไหม โอเคเอา ผมไม่ ไม่ผิดใช่ไหม ผมไม่ผมเห็นไหม นั่นไง คุณเห็นไหม ผมมี มิสเตอร์ฟันคอมพิวเตอร์แบบโลกปกติ ใช่ไหมใช่ไหมผมลองเอามาคนเดียวสิ ไม่ใช่ เกิด เฮ้ยผมไม่ได้เอาบรัด เฮ้ยผมจะกดพอสแต่แต่มันยากที่เป่งเลย นะจริงปะ เห็นไม่ผิดใช่ไหม อะอะไรเมื่อกี้นะอะไร อีกทีสิ โอ้โหเห็นชัดเลย มิสเตอร์ฟันคอมพิวเตอร์จากโลกจริงมาได้ไงเนี่ย โอเคก็มีประมาณนี้แต่ว่าโคตรแปลกกับไอ้มิสเตอร์ฟันคอมพิวเตอร์ ใช่ไหม แล้วคุณเห็นผิดแล้วคิดว่าผมเห็นจริงเหรอผมตาฝาดผมน่าจะเห็นจริงนะ มาพิมพ์กันในใต้คอมเมนต์เลย ด่วนด่วนไม่งั้นไอ้เจ้านี่จะเป็นหลอกหลอนคุณ เสียงคนหลอนเลยโอ้ยออกไป โอเคก็มีคลิปประมาณนี้แหละ